แน่นอนค่ะ มาถึงแนวทางที่ซึ่งเป็นตอนที่จะไขความลับของวงจรแห่งความอุดมสมบูรณ์ที่สมบูรณ์แบบ นี่คือบทความเรื่องกฎแห่งการไหลเวียน ยิ่งให้ออกไป ยิ่งได้รับกลับมาอย่างน่าอัศจรรย์ค่ะ ที่จะมอบกุญแจดอกสำคัญในการเปิดประตูสู่กระแสความมั่งคั่งที่ไม่มีวันสิ้นสุดค่ะ คุณเคยสังเกตไหมคะว่า ธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดไม่เคยกักเก็บอะไรไว้เลย แม่น้ำต้องไหลต่อไปเพื่อรับน้ำใหม่ ต้นไม้ต้องสลัดใบทิ้งเพื่อผลิใบใหม่ และลมหายใจของเราก็ต้องปล่อยออกก่อนที่จะรับเข้าได้ นี่คือกฎพื้นฐานที่ทรงพลังที่สุดของจักรวาล กฎที่เรียกว่ากฎแห่งการไหลเวียน เรามักจะถูกสอนให้สะสมและกอดเก็บสิ่งที่เรามีไว้ให้แน่นที่สุด เพราะกลัวว่ามันจะหมดไป แต่ในโลกของพลังงาน การกระทำเช่นนั้น เปรียบเสมือนการสร้างเขื่อนที่ไปขวางกั้นแม่น้ำแห่งความอุดมสมบูรณ์ไม่ให้ไหลผ่านเข้ามาในชีวิตของเรา วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการเป็นทางผ่านที่ยอดเยี่ยมของกระแสธารนี้ค่ะ เราจะมาค้นพบว่าทำไมการให้อย่างถูกวิธีถึงเป็นการเปิดประตูรับที่กว้างและรวดเร็วที่สุดค่ะ ทำไมการให้ถึงเป็นการรับที่ทรงพลังที่สุด หนึ่ง เปลี่ยนคลื่นความถี่จากขาดเป็นเหลือเฟือทันที ในวินาทีที่คุณตัดสินใจที่จะให้บางสิ่งออกไป ไม่ว่าจะเป็นเงิน ความรู้ หรือแม้แต่รอยยิ้ม คุณกำลังส่งสัญญาณที่ดังที่สุดไปยังจักรวาลว่า ฉันมี และฉันมีมากพอที่จะแบ่งปัน พลังงานของคุณจะเปลี่ยนจากคลื่นของความขาดแคลน ไปสู่คลื่นของความอุดมสมบูรณ์ในทันที และตามกฎแรงดึงดูด จักรวาลจะส่งสถานการณ์ที่สอดคล้องกับความรู้สึกเหลือเฟือนั้น กลับมาให้คุณมากขึ้น สอง คุณกำลังสร้างพื้นที่ว่างให้จักรวาลเติมเต็ม เหมือนกับการเคลียร์บ้าน เมื่อคุณให้สิ่งที่คุณมีออกไป คุณกำลังสร้างพื้นที่ว่างทางพลังงานขึ้นมา และธรรมชาติไม่ชอบพื้นที่ว่างที่ไร้ประโยชน์ จักรวาลจะรีบส่งสิ่งใหม่ๆ ที่ดีกว่า และเหมาะสมกับพลังงานปัจจุบันของคุณ เข้ามาเติมเต็มช่องว่างนั้นเสมอค่ะ สาม วิธีให้อย่างชาญฉลาดเพื่อสร้างวงจรที่ไม่มีที่สิ้นสุด การให้ที่ถูกต้องไม่ได้วัดกันที่ปริมาณนะคะ แต่วัดกันที่พลังงานที่อยู่เบื้องหลังค่ะ หนึ่ง ให้สิ่งที่คุณอยากได้รับมากที่สุด นี่คือเคล็ดลับที่น่าทึ่งที่สุดค่ะ อยากได้รับความรัก ทงมอบความรักให้ผู้อื่นก่อน อาจจะเป็นการให้คำชมที่จริงใจ การรับฟังอย่างตั้งใจ หรือการส่งข้อความให้กำลังใจ อยากได้รับโอกาสดีๆ จงเป็นผู้มอบโอกาสให้คนอื่น อาจจะเป็นการแนะนำเพื่อนให้รู้จักกับ connection ของคุณ หรือการแชร์โพสต์หางานให้คนอื่นเห็น อยากได้รับเงินทอง จงให้เงินออกไปด้วยความรู้สึกที่ถูกต้อง สอง ศิลปะแห่งการให้เงินเพื่อดึงดูดเงิน การให้เงินไม่ใช่การทำบุญเพื่อหวังผล แต่คือการฝึกฝนจิตใจแห่งความเหลือเฟือ วิธีปฏิบัติ หนึ่ง การให้ทิปอย่างเบิกบาน ทุกครั้งที่ให้ทิปพนักงาน ให้คุณสบตาเขา ยิ้ม แล้วให้ด้วยความรู้สึกขอบคุณอย่างแท้จริง พร้อมกับอวยพรในใจว่า ขอให้เงินก้อนนี้สร้างความสุขให้คุณนะ สอง การบริจาคอย่างตั้งใจ เลือกบริจาคให้กับองค์กรหรือโครงการที่คุณเชื่อมั่นและรู้สึกดีกับมันจริงๆ ไม่ใช่การให้เพราะถูกบังคับหรือตามๆกันไป และให้ด้วยความรู้สึกว่า ฉันยินดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างสรรค์สิ่งดีๆ สาม กฎ สิบเปอร์เซ็นต์ ลองฝึกฝนที่จะแบ่งรายได้ หนึ่งถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของคุณ ตามกำลังที่คุณรู้สึกสบายใจ เพื่อการให้โดยเฉพาะ อาจจะเป็นการให้พ่อแม่ การบริจาค หรือการสนับสนุนศิลปินที่คุณชื่นชอบ การทำเช่นนี้คือการประกาศว่า คุณไว้วางใจในกระแสแห่งความอุดมสมบูรณ์ สาม ให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน แต่เปิดรับทุกทิศทาง นี่คือหัวใจสำคัญค่ะ วิธีปฏิบัติคือ เมื่อคุณให้อะไรออกไปแล้ว จงปล่อยมันไปเลย อย่าคาดหวังว่าจะต้องได้รับกลับมาจากคนเดิม หรือช่องทางเดิมที่คุณให้ไป เปิดการรับรู้ของคุณให้กว้าง จักรวาลอาจจะไม่ได้ส่งเงินคืนมาให้คุณ ผ่านทางการถูกลอตเตอรี่ แต่เขาอาจจะส่งมาในรูปแบบของเพื่อนเก่าที่จู่ๆก็โทรมาชวนทำโปรเจกต์ใหม่ ส่วนลดพิเศษสำหรับของที่คุณอยากได้พอดี ไอเดียธุรกิจพันล้านที่ผุดขึ้นมาในหัวตอนอาบน้ำ จงไว้วางใจว่าจักรวาลจะส่งสิ่งดีๆกลับมาให้คุณ ในรูปแบบและเวลาที่เหมาะสมที่สุดเสมอค่ะ บทสรุปที่ทรงพลัง ความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ใช่การมีเงินอยู่ในธนาคารมากแค่ไหน แต่คือการที่คุณสามารถเป็นทางผ่านที่ยอดเยี่ยมของกระแสธารแห่งความอุดมสมบูรณ์ได้มากแค่ไหนต่างหากค่ะ จงอย่าเป็นบ่อน้ำนิ่งที่กักเก็บทุกอย่างไว้จนเน่าเสีย แต่จงเป็นแม่น้ำที่ไหลเชี่ยว ที่ยิ่งไหลออกไปหล่อเลี้ยงผืนดิน ก็ยิ่งมีสายน้ำใหม่จากขุนเขาไหลมาเติมเต็มอย่างไม่ขาดสาย จงให้ด้วยหัวใจที่เปี่ยมสุข แล้วคุณจะได้รับในแบบที่คุณไม่เคยคาดฝัน คำแนะนำส่งท้ายนะคะ สัปดาห์นี้ลองฝึกให้สิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่คุณอยากได้รับมากที่สุดดูนะคะ อาจจะเป็นการให้คำชมกับคนสามคน การแชร์ความรู้ดีๆหนึ่งเรื่อง หรือการให้ทิปด้วยความรู้สึกเบิกบาน แล้วมาสังเกตดูกันว่า จักรวาลจะส่งของขวัญอะไรกลับมาเซอร์ไพรส์คุณบ้าง แล้วพบกันใหม่ค่ะ